เอาสิ ในป่า
เดินทางเข้าที่พักโรงแรม ยัง ถ้าเว้าเป็นภาษาไทยกินนารีเพิ่นว่า ภาษาอังกฤษกินนารี
กินนารี กินนารีมันนะ
บ่
มันตัวยังตัวมีปีกตัว
เพิ่นว่ากินนารีเพิ่นว่า เพิ่นเว้านำทาง
อี
มา เข้าที่พักกินนารีรีสอร์ทบ่
เขา
เขาใหญ่
นี่ทางเรา ลงมันลงบันไดนี่
โอ้
ทางขึ้นมานี่
กลับหน้ากลับหลัง
นี่เขาให้เจ้าเมื่อไหร่ยาวไปเลย
โอ้ย เสียบตั้งแต่หลังรถตู้ <laughs> ทะลุออกไปหน้าหมดแล้ว แอบไปกัน มองนั่งพี่หน่อยนั่น
นี่
โอ้ ยังไกล
อยู่หลังล็อบบี้ยังวะนี่ นี่
หลังล็อบบี้แล้วพี่หน่อยเราย่างมาเลย
เออ หูเราย่างมาเลยแล้ว
เนี่ย ผู้อื่นเนี่ยว่า โอ้ ไปไปไป พาไปส่งเนี่ย ไปไป
ซับซ้อนเลยจักหน่อย
โอ้
ซับซ้อนเป็นเขาเป็น 10 ปีที่แล้ว 15 ปีที่แล้ว ครับ ครับ 304 ครับ
โอ้ย บ่บานแล้ว
นี่ว่าเจ้า
เนี่ย หามันเอง
ยังครับ
ถามสลอเสีย จิกจิก
เพราะว่าเราต้องจอดตอนนี้แรก
แม่นบ่
เหมือนแม่เป็น
เฮ้ย มันมีเจ้าเนี่ย
ยังมันเนี่ย
โอ้ จอดนี่ดีกว่า ใกล้ดี
เออ
จอดนี่ข้ามมา
มันแนมเห็นไง บ่แม่นต้องเขาละเก่าคือเก่า
บ่
จะไปเขาของเก่าคือเก่า ก็จะจอดไปยังไง แต่มันแนมเห็นรถเขาไงเจ้านี่
แม่น มันก็แนมเห็นรถไง
แต่มันสิ
แต่มันสิว่างบ่ บ่ว่าง ไปใส่เบิดน่ะ เขา
เขาหน้า
อ้าว ถึงที่พักแล้ว เอ้ย เปิดแอร์ทิ้งไว้ได้อยู่บ่ <laughs> อ่ะ กระเป๋าเป็นยังไงเมื่อย
ได้แล้วเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เปิดแอร์ทิ้งไปเลย
โอ้ย 3 มื้อ 3 คืนเลยบ่
โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ดูที่พัก
เดี๋ยวหาสิ เก็บเมื่อยมาหมดแล้ว
เนี่ย ว่าแก่เมื่อยเรื่อง วิห้องไหนบัด
จังว่าเดี๋ยวถาม
เออ เอิ้นวีมานำ กันส่วนสมชายมาเลี้ยงเบียร์กันเลยตัว โอ้ย ห้องน้ำ โอ้ เข้าท่า เข้าท่า เตียงคู่ซะด้วย
เตียงเดียวไปเลย เจ้าไปนอนกันเลย นอนเร็วไป
ผู้หนึ่งก็สิ <laughs> นอนยังไงชีวิต บ่มีหยังหรอกวะ กระเป๋าอยู่ในรถ โอเค
โอเค นี่เปิด
พร้อม
กุญแจเอาแล้ว
เสียบไว้
ปิดเลย ล็อกไว้เลย นี่กุญแจอยู่ห้อง ล็อกไหม
กุญแจมีจักดอก
ฮะ
มีจักดอก
จนหาก่อน